ลูกค้าซื้อซ้ำและบอกต่อคือความมั่นคงของแบรนด์ แต่จะทำอย่างไรให้ลูกค้าเนี่ยเกิดการซื้อซ้ำและเกิดการบอกต่อนะวันนี้ครับผมนำเกร็ดเคล็ดลับแล้วก็ข้อมูลเนี่ยอยากจะมาแชร์กับทุกท่านนะครับสำหรับคนที่มีแบรนด์มีสินค้ามีบริการเป็นของตัวเองนะครับแน่นอนครับเราพยายามในการที่หาลูกค้าเนาะ หาลูกค้าได้ครั้งแรกซื้อใช้ครั้งแรกนี่ก็เหนื่อยแล้วเนาะนะครับแต่ลูกค้าคนนั้นมาใช้บริการแล้วหายไปเราต้องวิ่งไล่ล่าหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยนะครับจากประสบการณ์ผมทำธุรกิจผมเองเนาะนะครับมีโอกาสได้ consult แล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้ประกอบการนะฮะในช่วงของโควิดที่ผ่านมาตลอด 2-3 ปีเนี่ยผมว่าประมาณเกือบๆ400 ท่านครับ ธุรกิจที่อยู่ได้ในช่วงของโควิดนะไม่ถึงกับต้องแย่หรือแม้จะแย่แต่ยังไงยังไงเขาก็ยังอยู่ได้นะครับเพราะเขามีลูกค้าเก่าอยู่ในมือนะครับและลูกค้าเก่าเหล่านั้นครับก็พร้อมจะ support เขาระดับหนึ่งในตอนที่เขาเดือดร้อนนะครับลูกค้าเดือดร้อนเขาก็ไปช่วยเนาะแต่พอช่วงเศรษฐกิจเริ่มค่อยๆฟื้นฟูครับธุรกิจกลุ่มนี้ครับจะเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้รับการ ฟื้นตัวได้มาไวเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีข้อมูลลูกค้าเก่าอยู่ในมือนะครับจะทำยังไงนะครับผมมีอยู่ 4-5 ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่1ถ้าอยากให้ลูกค้าเนี่ย ซื้อซ้ำและบอกต่อครับ สำคัญก็คือว่า สินค้าและบริการของเราต้องมีคุณภาพ only นะครับ นะครับคือถ้าสินค้าไม่ดี บริการไม่ดียังไงยังไงเขาก็ไม่บอกต่อนะครับแต่อาจจะบอกต่อในทางที่ไม่ดีนะอาจจะบอกต่อในทางที่ไม่ดีอันนั้นก็เป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับแบรนด์เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาโฟกัสเรื่องของตัวคุณภาพของสินค้าและก็บริการนะครับทุกรายละเอียดนะครับขอให้ใส่เรื่องของคุณภาพเข้าไป อย่างเงี้ย แล้วลูกค้าได้รับถึงมือเขาเนี่ยเขาได้รับของคุณภาพนะครับถ้าของมีคุณภาพและตอบโจทย์เขาเขาก็มีโอกาสซื้อซ้ำและบอกต่อบริการดีก็บอกต่อนะครับพอไหมนะครับก็มันดูเหมือนจะพอนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถทำการตลาดแบบ เชิงรับได้อย่างเดียวคำว่าเชิงรับคืออะไรครับเราให้สินค้าไปแล้วสินค้าหมดรอลูกค้าของหมดแล้วติดต่อกลับมาอย่างนั้นเหรอนะครับเราก็ควรจะมีการทำการตลาดแบบเชิงรุกด้วยนะครับประเด็นที่2ครับเราต้องมีการจัดเก็บข้อมูลลูกค้าเนี่ยอย่างเป็นระบบ นะครับมันต้องจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเขาซื้อเมื่อไหร่ซื้ออะไรแล้วมันจะหมดเมื่อไหร่แล้วเราควรจะ follow up เมื่อไหร่อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องวางแผนถูกต้องไหมนะครับหรือลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาทักมาพูดคุยทางแชทนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง IG ทาง LINE แล้วแต่แหละทางไหนหรือ call มาก็แล้วแต่ ที่เขายังไม่ซื้อเราจะ follow up เขายังไงให้เขามีโอกาสกลับมาซื้อมันอยู่ที่กระบวนการในการที่เราจะเก็บข้อมูล อย่างเป็นระบบไหม ถ้าเราไม่มีการเก็บข้อมูลเลยมันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะติดตามขยายผลลูกค้าเพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำและบอกต่อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครับท่านอาจต้องลงทุนเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็วางแผนเก็บข้อมูลดีๆครับเก็บอย่างเป็นระบบ เมื่อเราเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้ว ถามว่าเพียงพอไหม ก็ยังไม่พอนะ ก็ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันก็คือ Data สมมติเราเก็บไว้ในคอมก็อยู่ในคอมมันไม่ได้มีมูลค่าอะไรนะ ผมบอกเลยนะครับ ถ้ามันไม่โดนแฮ็กก็ไปต่อยอดเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนข้อมูลที่เราเก็บไว้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์อ่ะนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำในข้อที่ 3 ก็คือการขยายผล ของ Data ที่เรามีข้อมูลของลูกค้าที่เรามีเราจะขยายผลยังไง ในเฟสที่ลูกค้ายังไม่ซื้อเฮ้ยเราลองมาวิเคราะห์ดูซิ ไอ้ลูกค้าที่เขาทักมาเราตอบไปยังไง เฮ้ยแอดมินตอบไม่ดีหรือเปล่าวะ ไปวิเคราะห์ต่อใช่ไหมหรือเฮ้ยเขาถามมาช่วงกลางเดือน เฮ้ยเขาน่าจะซื้อช่วงปลายเดือนใช่ไหมงั้นช่วงใกล้ๆปลายเดือนเราต้องมีกระบวนการในการ follow up ทักเข้าไปอีกทีได้ไหม broadcast ไปได้ไหมหรือเป็น direct message ไปได้ไหมอันนี้เป็นวิธีการเห็นไหมเพื่อให้เกิดการซื้อส่วนคนที่ซื้อไปแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวถึงเวลาเขาต้องซื้อซ้ำงั้นเรามี process ในการ follow up อ่ะพี่ได้รับของแล้วใช่ไหมอ่ะได้รับของแล้วอ่ะบอกวิธีการใช้เราบอกวิธีการใช้โทรไป call เขาไปหาเขาได้ไหมอีกสักพักหนึ่งพอใกล้หมดเราโทรไปบอกโปรโมชั่นอะไรเขาเพิ่มเติมได้ไหมหรือส่ง value content ที่เป็นประโยชน์กับเขาไปเรื่อยๆหรือทำเรื่องของตัวระบบ CRM นะครับสร้างสายสัมพันธ์นะครับ ให้ข้อมูลนะครับ ทั้งในเรื่องของการที่จะปฏิสัมพันธ์นะครับวันเกิดวันพิเศษอะไรต่างๆนะครับรวมถึงสิทธิพิเศษที่เป็น privilege จริงๆสำหรับที่เป็นลูกค้าขาประจำถ้าท่านสังเกตนะท่านไปห้างหรือท่านไปไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันจะมีพวกบัตรใช่ไหมฮะบัตรที่เป็นสิทธิพิเศษเติมน้ำมันท่านก็มีบัตรสิทธิพิเศษนะครับท่านอาจจะได้ส่วนลดนะครับท่านที่ใช้บัตรเครดิตนะครับท่านสะสมแต้มเอาแต้มเหล่านี้ไปแลกซื้อสินค้าต่างๆได้นี่คือสิทธิพิเศษ อันนี้คือการขยายผลจาก Data นึกภาพออกใช่ไหมครับมันก็เกิดการซื้อซ้ำเกิดการบอกต่อนะครับและประเด็นที่4ครับประเด็นที่4ก็คือไอที่ผมว่ามาเนี่ยนะ1 2 3เนี่ยท่านต้องสร้างสายสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องมีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องกับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้า ของเรานะครับเขาจะได้เกิดการซื้อซ้ำเขาจะได้ไม่รู้สึกว่าเราหายไปแล้วก็โผล่มาแต่ละทีก็ขอออเดอร์ขอยอดมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าท่านทำได้อย่างนี้นะตัว1ก็คือเรื่องของตัวคุณภาพ2ก็คือการเก็บ Data 3คือการขยายผล4ก็คือการสื่อสาร ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับผมก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าลูกค้าเนี่ยก็จะมีโอกาสกลับมาซื้อซ้ำมากยิ่งขึ้นโอกาสในการจะบอกต่อมีมากยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Taokaemai ไว้ด้วยนะครับเราจะได้เรียนรู้โอกาสในเรื่องของการทำธุรกิจโอกาสในเรื่องของการตลาดนะครับและก็โอกาสในเรื่องของการลงทุนไปด้วยกันนะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับกด Subscribe ด้วยนะครับ